สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง เปิดสี่ราศีมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ราศีใดมีโอกาสเป็นเศรษฐีป้ายแดงวันนี้หวยออก หลังราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แรงมาก เรียกว่าดวงดาวถีบ ส่งผลสี่ราศีปังแน่นอน เปิดสี่ราศีมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ราศีใดมีโอกาสเป็นเศรษฐีป้ายแดงวันนี้หวยออก รายการหวยกระแสของลอตเตอรี่พลัสเผยคลิปก่อนหวยออก สี่ราศีที่มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง และเลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธ คอหวยห้ามพลาด โดยหมอบอยเคลียร์ชัด เผยว่าสี่ราศีได้ผลดีผลบวกเรื่องโชคลาภ หลังราหูย้าย สิบเจ็ด นี้แรงมาก เรียกว่าดวงดาวถีบ ส่งผลสี่ราศีปังแน่นอน ได้แก่ อันดับสี่ ราศีพฤษภ ติดอันดับต้นๆ ในเรื่องโชคลาภ มาเตือนจะมีโชคแบบเต็มคาราเบล เพราะราหูโคจรเข้ามาในเรือนลาภะ ดวงจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว ฟุกฟุก เดินไปคลำเลขไหนปุ๊บ ถูกเลย พื้นฐานดี หยิบจับอะไรก็มีแต่โชค ต้องซื้อกับผู้ใหญ่ ชาวต่างชาติ จีน พม่าก็ได้ ดวงผู้ใหญ่ support ดูตัวเลขอายุ วันเดือนปีเกิด อันดับสาม ราศีมิถุน จังหวะเด่น ปัง มีเกณฑ์ดี ถึงจะวุ่นวาย รายรับรายจ่ายสวนกัน แต่ราหูให้โชค หลังดาวย้ายจะเปลี่ยนร้ายกลายดี ดาวราหูโคจรเข้าเรือนการงาน ชีวิตก้าวหน้า เฮง ถ้าอยากลุ้นตัวเลข ลองพิจารณาเลขเกี่ยวกับที่ทำงานทั้งหมด บัตรประจำตัวพนักงาน เลขท้ายสามตัว เลขที่ออฟฟิศ เบอร์โทร จะมีโชคลาภแบบแรงเกินต้าน อันดับสอง ราศีกัน ราหูเข้าไป สิบแปด เดือน เน้นเรื่องใหญ่ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าทำดี ราหูมาครั้งนี้ส่งผลดี เน้นย้ำจะมีโชค โดยเฉพาะ สิบหก ตุลา ดาวลาภะ โคจร เข้าเรือนการเงิน จะมีโชคเข้ามาแบบจุกๆ ฉ่ำๆ มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม เลย อันดับหนึ่ง ราศีตุล ราศีดาวรุ่งพุ่งแรง ราหูย้ายออก เหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วดาวประจำตัว โคจรเข้าเรือนลาภะ ได้ตำแหน่ง ธนโยค เกณฑ์เศรษฐี ทางโหราศาสตร์ ราศีตุลมีเกณฑ์เศรษฐีป้ายแดง ขณะที่แอดไอติมหรืออาจารย์ไอติม เรือนาคา ให้หวยเข้า จน เอฟ ซี ก็ให้ฉายาเป็นอาจารย์ แล้วแต่จะเรียก แต่ยังเป็นแอดไอติมประกาศปีนี้เลขยังไม่หลุดเลย ล่าสุดให้เลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธ เพิ่งจุดไปได้เลข สี่ห้าสี่ โดยเลขชุดมี ห้า สี่ แปด งวดนี้เลขสี่มีโอกาสมาหลักสิบมากๆ ในตัวล่างตัวอย่างคือ สี่ห้า สี่แปด แปดห้า ส่วนเลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งมีโอกาส ศูนย์ กับ ห้า กับ สอง ตัวบน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ